ป๊าดข้อความแชทเพิ่นแหม
กูหาก็เปิดเครื่องเล่นฝุ่น
บุ้ยบ่ขาดสายเลยวะผู้นี่ก็ถามมาอีกล่ะ
ผู้ได้ล่ะถามมาจากไหน
กินข้าวหรือยังคะว่าซันเดย์
ตอบให้แน่ตอบให้แน่ฝุ่น
เดี๋ยวตอบให้จัดไป
ตอบดีๆเด้อตอบดีๆเด้อมึงตอบมาจากไหนฝุ่น
ยังครับกำลังหาคนเลี้ยงอยู่ครับ
โบย <laughs> มึงก็แน่นอนแต่ว่า
พอใจบ่
จังสี่แม่มันจังไปน้ำกันได้
ไม่อีกแล้วป๊าดผู้บักงามหนึ่งพ่อใหญ่นี่แหม่คือแน่นอนแถวะ
เออ ก็ถามมาจากไหนอัน
มีเมียหรือยังคะเอาจังไหนพ่อใหญ่
เออ บ่มีจังไดกับบ่มีเด็ดขาด
จัดไป ซื้อเหล้ากับม้วนมวนได้ป๋าประภัสลาผู้หน้า
เดี๋ยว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 มึงว่าจากไหนก่อนของจีนนี่ซื้อมาจากไหนก่อน
ประภัสลานั่นแม่พ่อ
ว้าย
เอ้าแม่นหยังบัดนี้
โอ้ยอีฝุ่นแม่มึงมึงก็เบิ่งบ่ออกซะบ่
ก็เล่าแต่งภาพบักสวยหนึงเนาะ
อยู่ได้บ่นอกกูมาแรงนี่
ตายโลด
ไม่ยังอ่ะนี่ก็ยิ้มเปื้อยยิ้มเปื้อยแท้ฮะ
โอ้ยสะอ่อนเข้าเจ้ากะจังวะเบิ่งดูมาแตะกรุงเทพน่ะจักซื้อทองจักซื้อของให้เมีย
ผู้ใดเดี๋ยวนี้
บักเอกนั่นแหม
เออ
วันเกิดเมียก็ซื้อกระเป๋าให้ยี่ห้อหลุยพุ่นเด้อ
ว่าสันเถาะ
สามหมื่นสี่หมื่นพุ่นครบรอบวันแต่งงานทองสองบาทพุ่น
บุ้ยคักเนาะ
วันแห่งความรักน่ะดอกไม้ช่อบักไงหนึ่งโอนเงินให้เมียอีกเป็นแสนพุ่น
เจ้าสักให้ข่อยเฮ็ดคือเขานั่นข่อยเฮ็ดบ่ได้ดอก
มันเป็นหยัง
เอ้าเงินที่ข่อยหามาได้ทุกบาททุกสตางค์นั่นมันอยู่นำมึงเบิด
นั่นแล้ว น้ำข่อยหมด
เออ สิตายบ่คือแอวปัดเล็กหน่อยแท้เสียกูเงินใส่ไปซื้อให้สิออกไปเฮ็ดงานเงินเติมน้ำมันรถก็ขอเมีย ค่ากับข้าวเที่ยงก็ขอเมีย เติมเงินโทรศัพท์ก็ให้เมียเติมให้ กูจะเอาเงินใส่มาซื้อของขวัญให้มึง
เงินที่เจ้าเสี่ยงไว้นั่นเด้
มึงหาเห็นเบิด
นมัสการจ้าหลวงพ่อ
เออเจริญพรลูกเอ้ย ไปจังไดคู่มือนี่คือบ่เห็นหน้าเห็นตาจักเทื่อหึ
ไปเฮ็ดงานไปอยู่ต่างจังหวัดจ้า
โอ้จังสั่นดอกตี ห่วย ผู้ใดโทรมาอีกน้อบัดนี้เนาะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
รับรถจ้าหลวงพ่อ
ห่วย รับบ่ได้เด้มันมาหลายเทื่อแล้วนี่โทรมายามใดก็มีแต่สิให้โอนเงินเว้ย กดถิ่มรถอื้อ มาอีกแล้วโว้ยเนาะ
เอามานี่หลวงพ่อหนูสิรับให้นี่เบิ่งเด้อวิธีบอกกับมัน
ห่วยเฮ็ดจังไดล่ะลูก
มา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 
เอาเฮ็ดเบิ่งกันนะ
เบิ่งนี่
จังไดน้อบัดนี้เนาะ
ฮัลโหล บ้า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  บ้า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 โอ้บ้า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 
หือ แม่นแล้วบัดนี้มามามาให้หลวงพ่อสั่นจักบาทเนี่ย
เอาหลวงพ่อลองเบิ่งดู
เว้ย
ตกลงเจ้าสิไปน้ำข่อยบ่วัดนี่
โอ้ยเนาะเจ้านี่ก็ได้เนาะ
บุญกะสิส่งเสริมให้เฮาเจริญรุ่งเรืองสั่นตัว
ว่าอยู่นี่สิส่วนเป็ดปล่อยนกปล่อยปลาซั่นบ่
บ่ไปวัดกับเฝ้าบ้านอยู่นี่ละ
เอา
ได้ยินบ่
เอาไปใส่มาใส่ก็บ่ได้บาดนี้เอาสิไปคันเจ้าอยากได้บุญนั่นเจ้าบ่ต้องไปดอกวัดหั่นบ่ต้องไปปล่อยนกปล่อยปลาดอกไปสิบอกเจ้าเด้อ
แม่นหยัง
ปล่อยกูนี่ปล่อยสร้างเป็นตัวกับซ้ำเก่ามันล่ะสิมีความหมายหยังหืม
โอ้ยเท่าขี้บาปไง
เอา
เฮ้ย
ปล่อยกูนี่ตัวแล้วมันสิได้บุญน่ะ
ถ้าบ่ไปน้ำข่อยก็อยู่บ้านข่อยกลับมาต้องเห็น